ดวงตะวันสีทองทอแสง ทางฝุ่นสีแดงคอยคนกลับมา รอยล้อเกวียนบ้านนอกคอกนา หมู่ข้าวกล้ายืนท้าโตลม ลมหนาวปีนี้ยังโชยผ่านหอบพาข่าวสารเรื่องราวเป็นไปผ่านกาลเวลา นานเท่าไรหนแห่งใดใคร
คือ ตอนสมัยช่วงสิบปียุคปลาย สี่ห้า ปีหลังเนี่ยตอนสมัยอยู่ธกสเราก็ได้น้อมนำเอาแนวคิดในหลวงไปใช้แล้วคือเราได้ไปใช้กับชาวบ้านจริงในภาคอีสานเราก็เห็นว่า มันก็ทำได้สำเร็จ แต่ตอนนั้นเราหลักๆก็คือชาวบ้านไงเราเป็นได้แต่ที่ปรึกษา แนะนำไง แต่พอมาทำเองเนี่ยตอนนี้มันก็ลำบากแล้วใช่ไหมเพราะเราไม่มีผู้ช่วยอะไรเลยเงี้ย ก็ ก็ลำบากตอนนั้นก็ ถ้าทางภาษาทางภาษาอีสานก็เรียกว่าโสตาย
จากอดีตผู้จัดการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ชีวิตและหน้าที่การงานกำลังรุ่งโรจน์แต่ก็ปะปนไปด้วยการแข่งขัน เพื่อความก้าวหน้าของการงาน อีกทั้งยังหลงไหลไปกับอบายมุข
เนี่ยตอนอยู่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกสเนี่ย คือก้าวหน้าเร็วผมมันก้าวหน้าเร็วเป็นผู้การสอบเดี๋ยวก็ได้ หัวหน้าหน่วยระดับหกเป็นหัวหน้าสินเชื่อระดับแปดเป็นผู้จัดการสาขาระดับสิบปุ๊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 บขึ้นเร็วเพราะว่าเราพื้นเพเราชอบอ่านหนังสือไงจำเป็นคนจำแม่น เวลาอ่านหนังสือก็สอบก็จะก้าวหน้าเร็ว และก้าวหน้าเร็วธกสเนี่ยคือมัน พนักงานสินเชื่อผู้ชายเยอะ แล้วมันพักอยู่ด้วยกันน่ะ บ้านพักมันพักอยู่ด้วยกันน่ะแล้วเราเป็นผู้จัดการสาขาใช่ไหมเป็นหัวหน้าลูกน้องแวดล้อมเป็นผู้ชายหมดเลยอ่ะ พอตกเย็นมันก็ชวนกันละ ไปกินเหล้ากันอะไรเงี้ย โหแล้วกินหนักเพราะว่ามีเงินเดือนมากไง แล้วลูกน้องเยอะ แล้วตอนนั้นก็ยังสูบบุหรี่อยู่ทั้งสูบบุหรี่ทั้งกินเหล้าเที่ยวพวกไงเถอะเพราะเงินเดือนมากไงเงินเดือนมากโบนัสมากลูกน้องผู้ชายเยอะ ธรรมดามันก็อย่างเงี้ยชีวิตโอ้โหตกเย็นก็ลงขวดตกเย็นก็ลงขวด ตอนนั้นยังคิดว่าจะเกือบจะติดเหล้านะเพราะตกตอนเย็นก็รู้สึกว่าตังหงิดตังหงิดแล้วต้องไปดิ้งต้องไปดิ้ง นั้นชีวิตไม่มีค่าอะไรเลยตอนช่วงนั้นนะโอ้โหสาหัสสากรรจ์ หมดค่าเลี้ยงเหล้าหมดค่าเหล้าค่าบุหรี่ค่าอะไรเงี้ยเฉพาะค่าเหล้าเดือนตอนนั้นน่ะ น่าจะประมาณเกือบเดือนละสองหมื่นอ่ะ กินหนักเพราะลูกน้องห้าคนหกคนไปนั่งอยู่นักร้องเวลาไปกินเหล้ามันก็ต้องแก้มนักร้องโอ้โหก็ แมตช์หนึ่งเนี่ยครั้งหนึ่งเนี่ยประมาณ สี่พัน ห้าพัน อ่ะ สามพัน สี่พัน ลูกน้องเป็นสิบอ่ะใช่ไหมรวมนักลูกน้องรวมนักร้อง สี่พัน บางบางครั้งก็ ห้าพัน สามครั้งมันก็หมื่นกว่าบาทละสี่กินหนักๆไปเลี้ยงลูกน้องเดือนละสี่ห้าครั้งมันก็โอ้โหเนี่ยหมื่นกว่าสองหมื่น
เนื่องจากมีอาชีพการงานที่มั่นคง ฐานะเงินเดือนสูง ห้อมล้อมไปด้วยลูกน้อง แต่ก็ติดอบายมุขอย่างมากมาย ต่อมาอาจารย์ปัญญาคิดได้และได้คิด ว่าชีวิตไม่มีประโยชน์ ไร้คุณค่า เขาทบทวนตนเอง ก่อนจะตัดสินใจเลิกอบายมุขได้อย่างเด็ดขาด
ก็พอเริ่มคิดว่าอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตไงเพราะจริงๆนะแม่ก็สอนนะคนสมัยก่อนนะพ่อแม่จะสอนโตขึ้นเป็นคนดีอย่าทำชั่วอย่ากินเหล้าอย่าสูบบุหรี่ ครูสมัยก่อนก็สอนว่าปัญญาเธอโตขึ้นเนี่ยเธอต้องเป็นตัวคนดีนะอย่าคบคนชั่วทำ อย่าไปเอาเปรียบคนอื่นคือจริงๆอ่ะพ่อแม่ครูก็ฝังชิป มาตลอดเราก็คิดว่าเอ๊ะมันเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยไง แม่ก็เป็นห่วงอะไรเงี้ยหลายอย่างมันก็เลยคิดว่าอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตพออยากเปลี่ยนแปลงชีวิตมาให้ใช้ชีวิตเป็นประโยชน์เนี่ย พึ่งตนเองชีวิตเป็นประโยชน์เนี่ย ก็นึกต้องนึกถึงในหลวง เพราะเราสมัยสมัยผมเนี่ยคือเราเด็กๆเราเห็นการทรงงานผ่านทางทีวีตลอด ในหลวงทำงานทรงทำงานเป็นประโยชน์ใฝ่รู้ทำงานประโยชน์ช่วยเหลือคนแล้วเราอยู่ธกส ไปหัวโดยเฉพาะในหลวงเนี่ยช่วยเหลือเรื่องคนประชาชนมากสุดในประเทศไทยก็คือชาวนาชาวไร่ชาวนาแล้วเราทำอยู่กับชาวนาเราไม่ใช้ชีวิตเป็นประโยชน์เลยคอยแต่จ่ายสินเชื่ออะไรเงี้ยคอยแต่จ่ายสินเชื่อคอยเร่งรัดหนี้อะไรเงี้ยสิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็ทำเห็นก็ น่าจะเดินตามรอยในหลวงดีกว่า
หลังจากเลิกอบายมุขได้ทั้งหมดแล้ว ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า อาจารย์ปัญญาได้ศึกษาแนวคิดและทฤษฎีของในหลวงรัชกาลที่ เก้า อย่างจริงจัง อีกทั้งยังเดินทางไปศึกษาดูงานตามที่ต่างๆ และในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด อาจารย์ปัญญาได้ตัดสินใจลาออกจากผู้จัดการธกส และเข้ามาทำงานณศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ จังหวัดนครนายก
จริงๆผมรู้จักกับคนแวดวงเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเยอะนะ ตอนลาออกเนี่ยก็ยังไม่คิดว่าจะไปอยู่ที่ไหนก็คิดว่าแบบรู้จักคนมากกำลังประเมินอยู่ว่าจะไปใช้ชีวิตที่ไหนดีจะเดินทางไปช่วยใครอะไรเงี้ยแค่นี้เอง แต่ว่ารู้จักอาจารย์ยักษ์ครั้งแรกเนี่ยเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่มหาวิทยาลัยอุบลตอนนั้นผมทำเรื่องเครือข่ายเกษตรผสมผสานในภาคอีสานเจ็ดจังหวัดแล้วเราขอยืมสถานที่มหาวิทยาลัยอุบลเนี่ยเป็นที่รวมพล เกือบสามร้อยคนน่ะเกษตรกร เจ็ดจังหวัดภาคอีสานเนี่ย ก็ตอนนั้นก็เลยเชิญอาจารย์ยักษ์รู้จักอาจารย์ยักษ์ผ่านรายการเจาะใจ ก็เลยโทรโทรชวนอาจารย์ยักษ์ไปบรรยายเดือนพฤษภาคมปีสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีไงก็รู้จักอาจารย์ยักษ์ตอนนั้นแล้วอีกคนหนึ่งคุณวิศรรักพันธ์นี่ผมรู้จักมาก่อนหลายทีเพราะเวลาประชุมเศรษฐกิจพอเพียงตอนนั้นโรงแรมชุมพรคำหน้ารีสอร์ทก็ทำเรื่องนี้เวลาประชุมกันก็จะเจอคุณวิศรรู้จักอาจารย์ยักษ์ครั้งแรกพฤษภาสี่แปดแต่คุณวิศรรู้จักมาก่อนแล้ว พอสองคนนี้เขารู้ว่าลาออกจากธกสเขาก็ยกหูโทรศัพท์ชวนเลย เพราะเขาเป็นคณะทำงานที่ศูนย์อนุรักษ์ธรรมชาติทั้งคู่ครับครับ
เขามาเคยมาดูงานก่อนไม่รู้แกเล่าให้ฟังยัง มาดูงานก่อนเสร็จก็เหมือนก็พูดทำนองว่าอยากมาช่วยงาน พระองค์ท่านศรัทธาพระองค์ท่านอย่างเงี้ย วันหนึ่งแกก็โทรมาอาจารย์ผมลาออกแล้วผมเอ้าแล้วเราไปทำงานที่ไหนยังไม่มีงั้นมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ที่นี่เลยเพราะผมกำลังเครียดกับคุณวริศรอยู่เนี่ยเอ๊ะถ้า ผมจะวิ่งกันมาสองคนเนี่ยมัน เช้าตีห้าจะมาลดน้ำทุกเช้ามันเป็นไปไม่ได้เลยสองคนนี้มัน สั่งเด็กไว้มันก็ไม่ทำกันน่ะมันก็แบบ ตื่นกันสายรักสบายกันเนี่ยมันก็ อาจารย์ปัญญามาอยู่ก็จะดี ก็เลยก็ก็ชวนกันแกก็รับปากทันทีเลยแกก็มาเพราะแกศรัทธาพระเจ้าอยู่หัวมากเลย แล้วแกก็มาทุ่มเทอยู่เรียกว่า ปีแรกนี่ เงินเดือนก็ไม่เอาเอาเงินส่วนตัวมันลงไปตั้งโอ้โหหลายแสนมากเลยเกือบล้านมั้ง เจ็ดแสนแปดแสนเนี่ยผมไม่แน่ใจจำไม่ได้ต้องถามอาจารย์ปัญญาดู
แล้วตอนตอนเริ่มต้นตรงเนี้ย อาปัญญาได้เอา งบประมาณส่วนตัวมาลงก่อน ใช่ไหมฮะ
ไม่ตอนมาทำงานที่เนี่ย คุณวิศรรักพันธ์ก็เป็นตัวแทนของสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเขาบอกว่า ช่วงที่ผมเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงรอยต่อสมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเขาโอนงบประมาณให้มูลนิธิชัยนาหมดแล้ว แต่ยังไม่ได้โอนยังไม่ได้ส่งมอบพื้นที่เป็นทางการไงงั้นตอนเข้ามาเนี่ยมันเป็นช่องว่าง เขาก็บอกว่าเงินเดือนก็ไม่มีใครให้จ่ายสักบาทก็ไม่มีเพราะผมเข้ามาตอนช่องว่างอยู่ระหว่างการการรอการส่งมอบพื้นที่ไงผมก็รู้ว่าไม่มีเงินเดือนไม่มีเงินสักบาทแต่ว่าตอนนั้นเราคิดว่าพอรู้ว่าเป็นที่ดินพระเจ้าอยู่หัวพระเจ้าอยู่หัวอยากจำที่ดินผืนนี้เป็นป่าตอนนั้นพูดง่ายๆว่าแบบเท่าไหร่เท่ากันน่ะ ถ้าคนอีสานเขาก็เรียกว่าโสตายว่างั้นเถอะคือกะทำให้สำเร็จให้ได้เพราะเรามีความรู้พระเจ้าอยู่หัวเยอะในหลวงเยอะตอนนั้นเรื่องดินเรื่องน้ำเรื่องป่าเราไม่เห็นพื้นที่ไม่มีเงินสักบาทเรามีเครือข่ายมีกลุ่มดีสหายดีเดี๋ยวเขาก็มาช่วยเราเองตอนนั้นน่ะเห็นยังไงก็สำเร็จอ่ะ
โดยไม่คิดว่าจะมีงบที่ไหนมาสนับสนุน
ไม่จำเป็น เพราะเรามีความสามารถไงใช่ไหมเรามีกลุ่มดีเพื่อนดีมิตรสหายดีไม่ต้องมีเงินก็ได้ตอนนั้นคือไม่ต้องมีเงินก็ได้มันแต่อาจจะช้าหน่อยแต่ว่ายังไงมันก็สำเร็จไม่ช้าก็เร็วก็สำเร็จไม่ต้องมีเงินสักบาทก็ได้เพราะตอนมาอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็ไปเขี่ยฟางเอา ไปขอโกยขี้งงขี้งวงชาวบ้านเข้ามาอะไรเงี้ย <laughs> คือเราคือมันมีความรู้แต่เรามีความเพียรอะไรก็สำเร็จจริงๆครับ เราก็พวกเราเนี่ยหมู่กสิกรรมธรรมชาติเราจึงมีมีหลักการทำงานคือความขาดแคลนไม่เป็นปัญหาถ้าเรามีปัญญาและความอดทนจริงๆเป็นชุดความรู้ของของในหลวงนั่นแหละคือรู้บวกเพียรครับ
ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ อยู่ภายใต้การดูแลของมูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมกับสมาคมนักเรียนเก่าวชิราวุธวิทยาลัย โดยทำเป็นสถานที่แสดงแนวคิด และทฤษฎีการพัฒนาในด้านต่างๆของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว บนเนื้อที่เพียง สิบสี่ ไร่ แต่มีพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติมีชีวิตอย่างมากมาย
คือที่ดินผืนนี้จริงๆในหลวงซื้อไว้โดยใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ซื้อไว้ในคาเสด็จมาดูเตรียมพื้นที่สร้างเขื่อนขุนด่านปราการชล สมัยก่อน ไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวนะโรงแรมรีสอร์ทถนนหนทางไม่มี แต่ด้วยสายพระเนตรในหลวงรับสั่งคอยดูนะในอนาคตเขาจะเป็นแหล่งท่องเที่ยว ถนนหนทางความสะดวกสบายความเจริญจะเข้ามาในในหลวงรับสั่งเราเป็นห่วงว่าถ้าความเจริญเข้ามาในบริเวณนี้สภาพธรรมชาติสิ่งแวดล้อมที่เป็นอยู่เนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบ เป็นทรงเป็นห่วงจึงรับสั่งว่า เราอยากมีที่ดินแถวนี้สักผืนหนึ่ง ในอนาคตเมื่อเขาพัฒนา เป็นแหล่งท่องเที่ยวพัฒนาจนแถวนี้เจริญอย่างน้อยเราจะได้มีที่ดิน ของเราสักผืนหนึ่งเพื่อแสดงแนวคิดของเราเกี่ยวเรื่องความสำคัญของธรรมชาติ ช่วยไปหาซื้อที่ดินให้เราหน่อยสักผืนหนึ่งเราอยากมีที่ดินสักผืนหนึ่งเพื่อแสดงแนวคิดของเรา ถ้าเขาพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวอย่างน้อย จะเป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาเห็นแล้วนักท่องเที่ยวจะได้เกิดความตระหนักดูแลรักษาธรรมชาติแต่อย่าไปหาซื้อที่ดินดีๆของชาวบ้านเข้ามาอย่าไปหาซื้อที่ดินดีๆที่ชาวบ้านเขาได้ทำกินมีรายได้โดยเด็ดขาด คณะทำงานอะไรไม่ได้ที่ดินผืนนี้เดิมเนี่ยเป็นทุ่งนาร้าง สิบสี่ไร่สองงานสิบแปดตารางวา ที่เป็นทุ่งนาร้างเพราะว่า ดินเปรี้ยวดินเป็นกรดจัด พอคณะทำงานกราบบังคมทูลว่า ได้มาดูแล้วมีที่ดินผืนหนึ่งเป็นทุ่งนาร้างเป็นดินเป็นกรดนะพะยะค่ะ ในหลวงรับสั่งดีแล้วดีซะอีกเราจะได้ทำให้ดูว่าจากที่ดินทุ่งนาร้างเนี่ยที่ใครๆคิดว่าไม่สามารถจะปลูกอะไรได้เลยเราจะใช้แนวคิดของเราพัฒนาให้เป็นป่าให้ดู ก็เลยซื้อไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง โดยใช้ทรัพย์ส่วนพระองค์แต่พระองค์ท่านทรงนำไปขึ้นต่อการดำเนินงานของเหมือนฝากให้มูลนิธิชัยพัฒนาช่วยดูแลต่อ ซื้อไว้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยอยู่ระหว่างการสร้างเขื่อนเพราะเขื่อนเนี่ยเริ่มสร้างพฤศจิกาสี่สิบสองเสร็จมกราคมสี่สิบแปด หนึ่งในคณะทำงานที่มาติดตามความก้าวหน้าเขื่อนคืออาจารย์ดรสุเมธตันติวิเชษกุล ท่านก็มาดูความก้าวหน้าเขื่อนก็มาพบ ทราบทราบประวัติที่ดินผืนนี้ก็เข้ามาดู แล้วก็ทราบความตั้งพระทัยของในหลวงที่เล่าให้ฟังไปเมื่อกี้ อาจารย์สุเมธเนี่ยท่านจบจาก เป็นนักเรียนเก่าโรงเรียนวชาวุฒิวิไลเขาก็อาจารย์สุเมธก็เลยไปชวนสมาคมนักเรียนเก่ามาทำถวาย แต่ว่าต้องขออนุญาตจากมูลนิธิชัยพัฒนาก่อนเนี่ยฮะ โดยสมเด็จสมเด็จพระเทพพระองค์ท่านเป็นเป็นองค์ประธานมูลนิธิ ท่านก็พิจารณาแล้วท่านก็ทรงมีเมตตาอนุมัติให้สมาคมนักเรียนเก่าวิชาวุฒิวิไลเนี่ยมาพัฒนาได้พร้อมกับเมตตาตั้งชื่อว่าภูมิรักษ์ธรรมชาติ ภูมิหมายถึงผืนแผ่นดินรักมาจากรักษาภูมิรักษ์ธรรมชาติจึงหมายถึงผืนแผ่นดินที่แสดงแนวคิดของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวเรื่องการรักษาธรรมชาติ เนี่ย เขาก็ได้รับอนุญาตปีสองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เขาต้องการวางผังที่เนี้ยสิบสี่ไร่ให้แสดงแนวคิด ของในหลวงเกี่ยวเรื่องการรักษาธรรมชาติในมุมมองที่เรียกว่าจากภูผาสู่มหานที ทุ่งนาเขาก็ต้องปรับเป็นภูเขาเป็นสายน้ำเป็นมหานทีอะไรเงี้ยเป็นทะเลมหาสมุทรพื้นน้ำ แต่นั้นมีการระเบิดภูเขาสร้างเขื่อน เขาก็ต้องขอไปขอเอาเศษซากหินจากการระเบิดภูเขามาปรับพื้นที่ โดยมีอาจารย์ยักษ์เนี่ยเป็นคนที่มาวางผัง
พระเจ้าอยู่หัวท่านสอนว่าอย่าทำ ขัดแย้งกับธรรมชาติ นะก็พยายาม ปรับให้มันใกล้เคียงกับธรรมชาติที่สุด นั่นเอง ก็คือธรรมชาติก็จะมีเรื่องดินน้ำลมไฟเนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นทางไหนตกทางไหนตะวันอ้อมข้าวเป็นยังไงเลยก็ต้องศึกษาเรื่องแสงอาทิตย์ให้จริงให้จังให้ศึกษานี่คือเรื่องที่หนึ่งแล้วก็ดูอันนี้เป็นหลัก อันที่สองเนี่ยที่จริงที่จริงมันมีละเอียดจนถึงดวงจันทร์เลยนะอิทธิพลดวงจันทร์น้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยถ้าจะลงให้ลึกจริงมันไม่ใช่เฉพาะพระอาทิตย์พระจันทร์ด้วยนะแต่ว่าหลักสำคัญคือแสง แต่ว่าการที่หนึ่งน้ำขึ้นน้ำลงมันมีผลต่อการลอกคราบของกุ้งหอยปูปลาน้ำขึ้นน้ำลงเนี่ยอาทิตย์อิทธิพลจากดวงจันทร์นี้ก็ต้องศึกษาให้เข้าใจด้วยเหมือนกันนี่ก็เรื่องที่สอง เรื่องที่สามเนี่ย เราก็ต้องดูทิศทางน้ำไหลน้ำมันไหลจากไหนไปไหนลำธารเดิมมันเป็นยังไงที่จริงมันมีองค์ความรู้โบราณอยู่เขาบอกว่า มันคลั่มหรือมันขึดนะทางเหนือบอกว่ามันขึดหรืออีสานบอกคลำ หรือมันมันต้องห้ามเนี่ยคือธรรมชาติมันไหลไปไงถ้าไปฝืนมันเต็มที่เลยเนี่ยมันโอ้โหมันจะเกิดปัญหาตามมาหมด ก็จะยุ่งยากเพราะนั้นเราก็ไม่ขัดแย้งกับธรรมชาติท่านก็สอนอย่างนั้นนะที่จริงโบราณเขาก็สอนมาว่ามันขึด หรือมันคลำอะไรเงี้ย อันนี้คือทิศทาง ทิศทางน้ำ ทิศทางลมสำคัญมากนะลมเนี่ย ยิ่งถ้าเราจะทำเกษตรกรรมเนี่ยมันต้องมีเก็บเมล็ดพันธุ์มันจะต้องมี มันมีกระเทาะเปลือกถั่ว มีสีข้าวมีควันมีอะไรต่าง มันจะต้องดูทิศทางลมลมหนาวเข้าทางไหนขณะนวดข้าวเนี่ย ลมหนาวเข้ามามันพัดถ้าเราเอาไปอยู่ท้ายลมอ่ะแล้วหน้าหนาวมันเป็นหน้าที่ต้องนวดข้าวฝัดข้าว กลางคืนมีลูกเล็กเด็กแดงคนเฒ่าคนแก่คนป่วยก็นอนไม่ได้เพราะควันมันมันไอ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  ไอ้อะไรล่ะ คายมันน่ะ มันเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็ต้องรู้ทิศทางลมหน้าฝนลมมันมาทางไหนอย่างไรมันต้องรู้ในเรื่องนี้องค์ประกอบสำคัญเนี่ย คือไฟไฟเนี่ยก็หมายถึงดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ด้วยนะนะแล้วก็แล้วก็น้ำทิศทางไหลของน้ำทิศทางไหลของลม นะแล้วก็ดินสภาพดินมันเป็นยังไง ดินเป็นหินดินเป็นดานดินเป็นลูกรังดินเปรี้ยวดินเค็ม ดินอย่างเงี้ยมันต้องเข้าใจมันแล้วมันมีวิธีแก้ วิธีแก้ก็ให้สอดคล้องกับธรรมชาติถ้าก็รับสั่งว่าอย่าเปลือย ก็คือพอหน้าฝนเนี่ยต้นไม้มันก็สลัดใบห่มดินเอาไว้อย่างเงี้ยเราก็อย่าไปกวาดเอามาเผาทิ้งเนี่ยดินก็เปื่อยพอดินเปื่อยแดดเผามันก็แห้งพอดินแห้งต้นไม้ก็ไม่โตก็ง่ายๆแค่นี้ ไส้เดือนมันก็ไม่อยู่จุลินทรีย์มันก็ตายเพราะมันแห้ง หรือไม่ตายมันก็เข้าสปอร์มันไม่ทำงานพอจุลินทรีย์ไม่ทำงานรากก็ดูดอาหารไม่ได้ดูดน้ำไม่ได้ไอ้ต้นไม้มันก็ตาย ก็อย่าไปทำลายมันก็เก็บใบไม้มาห่มไว้ อย่าไปอย่าไปเผาทิ้งอย่างเงี้ย พูดง่ายเรื่องของภูมิศาสตร์เรื่องของธรรมชาติแวดล้อมนี่ก็เป็นเรื่องที่หนึ่ง ต้องศึกษาให้ชัดเจนเรื่องที่สองในเรื่องของมนุษย์ ปลูกเรือนตามใจผู้อยู่ มนุษย์ก็มีสังคม ความเชื่อศาสนาศรัทธาต่างๆกลุ่มคนต่างๆมันมันมีสังคมมีวัฒนธรรมไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการออกแบบ มันจะต้องสัมพันธ์กับทั้งภูมิศาสตร์ ห้าหกเรื่องมาสักครู่นี้แล้วก็เรื่องของ วัฒนธรรมเรื่องของความเชื่อเรื่องของ สังคมเนี่ยก็ต้องให้มันสอดคล้องกันผมดูที่นั่นแหละก็ คือพยายามล้อหลักคิดคล้ายๆกับประเทศไทยอ่ะภาคเหนืออยู่ควรจะอยู่ตรงไหน ภาคอีสานควรอยู่ตรงไหนภาคกลางจะลักษณะเป็นอย่างไรภาคใต้เป็นไงคือธรรมชาติมันบ่งบอกเราก็พยายามจะเลียนแบบธรรมชาติ
ประสบการณ์และองค์ความรู้เกี่ยวกับศาสตร์พระราชาที่อาจารย์ปัญญาศึกษาและดูงานตามที่ต่างๆกว่าสิบปีได้นำมาปฏิบัติในพื้นที่ศูนย์ภูมิรักษ์เริ่มต้นด้วยการไม่ปอกเปลือกเปลือยดินเลี้ยงดินให้ดินเลี้ยงพืชและพืชจะเลี้ยงคนจากพื้นที่ดินเปรี้ยวได้กลายมาเป็นพื้นที่ที่มีความอุดมสมบูรณ์ในปัจจุบัน อันนี้เป็นเครื่องยืนยันได้ไหมครับว่าทฤษฎีพระองค์ท่านนี่ปฏิบัติได้จริงๆ
จริง อย่างน้อยที่นี่ทำให้ดูคนเขาก็จะแบบ เฮ้อาจารย์แกเป็นคนกรุงเทพ แกมาอยู่ที่นี่อายุห้าสิบสองแกจบกฎหมายมาแกเป็นนายแบงค์ ดินเปรี้ยวเอาหินมาถมไม่มีน้ำแกยังทำได้เลย คนกรุงเทพมาก็เอ้ยอย่างนี้พอไหวเนี่ยพอสู้กันไหวแกก็มีคนกรุงเทพแกจบกฎหมายแกเป็นนายแบงก์ก็ดูรูปร่างแกผอมๆแล้วแกมาอยู่เมื่ออายุห้าสิบสองยิ่งเกษตรกรมานี่ไม่ต้องคำไม่ต้องตอบคำถามเลยเลยโอ้ยเราเหนือกับแกเยอะ คือคือเรียกว่ามาที่นี่คือเหมือนกับให้คนเห็นแบบแทบไม่ต้องอธิบายไง คือคนมันเห็นตำตา ต้นไม้สิบปีคนโอบไม่มิดเงี้ย ต้นไม้ห้าปีบล่มอะไรเงี้ยคือมันเห็นตำตาไงดินมีแต่หินเป็นดินเปรี้ยวเดี๋ยวนี้ให้มันอุดมสมบูรณ์อะไรเงี้ยคือเห็นแทบไม่ต้องสอนอะไรอ่ะเห็นตำตา
มันยิ่งมีความมั่นใจในในศาสตร์ของพระราชาองค์นี้มากขึ้นไปเรื่อยๆว่าไม่ว่าจะสภาพดินเค็มสภาพดินเปรี้ยวสภาพดินลูกรังสภาพดินดานสภาพแห้งแล้งหรือสภาพน้ำท่วมถ้าเข้าใจสิ่งที่ท่านทรงสอนแล้วมันไปประยุกต์เราแก้ปัญหาได้หมดทุกประเภท จริงๆ ใครไปที่ศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติก็จะรู้สึกว่ามันโอ้โหมันร่มรื่น เย็นสบายมัน ไม่เหมือนวันแรกที่เดินเข้าไป
บางทียังมาดูรูปเก่าๆนี่เห็นว่าโอ้โหสู้มาได้ไงไม่รู้มันแบบไม่มีอะไรเลยอ่ะ เนี่ยก็ทำไปเรื่อยตอนนั้นคือใจจิตมันมุ่งมั่นที่จะทำเป็นป่ายได้คือไม่คิดว่า จะมีปัญหาอุปสรรคอะไรเลยเพราะยังไงก็สำเร็จแต่ช้าๆเร็วๆนั่นเอง งั้นช่วงนั้นก็จะหนักหน่อยคือตื่นตีสี่ตีห้ารดน้ำ รดน้ำถึงห้าทุ่มเที่ยงคืนเพราะตอนมาอยู่นี่ไฟมันไม่มีมันมีไฟตัวอาคาร ไฟในพื้นที่มืดหมด ตอนสมัยก่อนก็นึกภาวนาขอให้เป็นเดือนหงายขึ้นสิบห้าค่ำเร็วๆเพราะเหมือนเราจะมีดวงจันทร์ธรรมชาติถ้าเดือนหงายสิบสี่ สิบห้าค่ำนี่จะ วันนั้นจะทำงานได้ดึกหน่อยทำงานสี่ทุ่มห้าทุ่มเพราะว่ามันอาศัยแสงแสงจันทร์ไง ช่วงนั้นก็ตีสี่ตีห้าก็ลงงานทำถึงสี่ทุ่มห้าทุ่มตลอดสองปีแรกอ่าคนเดียว ตอนปีแรกๆเนี่ยมันยังไม่มีไม้ใหญ่มันจึงมีแดดทั่วบริเวณ เราก็ทำนาปลูกผักเนี่ยรายได้ก่อนเลยทำนาปลูกผักพอปีที่ปีที่สี่ปีที่ห้าพอไม้ผลมันเริ่มโต มันก็เริ่มให้ผลไม้ขาย ใช่ไหมพืชผักมันก็มีแสงน้อยก็ทำได้น้อยคือมันจะมีเป็นโลไล่เป็นลูกระนาดสี่ปีแรกเนี่ยแดดจัดทั้งบริเวณเลยก็ทำนาปลูกผักใช่ไหมครับเลี้ยงตัวเองแบ่งปันขายพอปีที่ห้าเริ่มมีผลไม้ พอเริ่มเป็นป่าป๊อปมันมีสมุนไพรเราก็เริ่มเปลี่ยนกิจกรรมกลายเป็นทำผลิตภัณฑ์ขายแล้วเงี้ยเริ่มมีผลิตภัณฑ์สมุนไพรเพราะเราหาได้จากป่าใช่ไหมครับแต่เนี้ยต้นไม้เริ่มยังบอกว่าอันนี้เราไล่เป็นลูกระนาดอย่างต้นไม้ใหญ่เนี่ยบางต้นเนี่ยสิบปีเราเริ่มเลื่อยมาเป็นไม้กระดานได้แล้วนะทำเป็นโต๊ะทำเฟอร์นิเจอร์ขายได้แล้ว เพราะมีสมุนไพรก็เปลี่ยนแปลงเป็นพวกเกี่ยวกับเรื่องไม้ไปเผาถ่านขายเพราะเราเริ่มตัดแต่งกิ่งไงใช่ไหมครับเราเริ่มเอาสมุนไพรไปทำผลิตภัณฑ์เงี้ยครับเริ่มเพาะชำต้นไม้ขายที่เนี่ยปลูกต้นไม้ไปสามร้อยยี่สิบกว่าชนิด สี่พัน กว่าต้นน่ะ ประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะประมาณที่ไล่ดูปีแล้วอ่ะประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกว่าชนิดนะที่เราได้ลูกไม้มาเพาะขาย ได้แต่งตัดแต่งกิ่งมาเพาะชำขายคือการเกษตรมันจะไล่มันจะไล่เป็นลูกระนาด สี่ห้าปีแรกขณะที่แดดจัดเราก็ปลูกพืชที่มันต้องการแดดจัดขาย พอระยะกลางว่าไม่ผลได้ใช่ไหมครับพอไม่ผลเริ่มโตก็ตัดแต่งกิ่งมาเผาถ่านพอเป็นป่าก็มีผลิตภัณฑ์สมุนไพรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ
ปัจจุบันศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติ มีประชาชนเข้ามาศึกษาดูงาน และมาอบรมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งประจักษ์ด้วยสายตาว่าพื้นที่ที่เคยเป็นทุ่งนาโล่ง และสภาพดินเปรี้ยว สามารถจะพัฒนาให้มีความอุดมสมบูรณ์ได้ หนึ่งในผู้ที่มาศึกษาดูงาน คืออินทิราบุรณะ หรือพี่ตุ๊ก หลังจากมาศึกษาดูงานอย่างจริงจัง พี่ตุ๊กได้ตัดสินใจปรับที่ดินของตนเองเก้าไร่ ให้เป็นไปตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล
จริงๆแล้ว ชอบพื้นที่ที่เป็นภูเขาเป็นต้นไม้แล้วก็มีน้ำ ก็กะว่าจะซื้อไว้สำหรับเป็นที่ที่พักผ่อนในอนาคตหรือมาทำอะไรเล็กๆน้อยๆหลังเกษียณนะคะ ตอนนั้นก็ไม่ได้รู้จักภูมิรักษ์ไม่ได้รู้จัก ว่ามีที่ดินของในหลวงอยู่ใกล้ๆเผอิญมีคนแนะนำไปพบอาจารย์ยักษ์แล้วก็ไปเรียนปรึกษาอาจารย์ยักษ์ว่ามีที่ดินอยู่แถบนี้อยากจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ ที่ อาจารย์ยักษ์ ทำตามพระราชดำริเรื่องของการ ทำแบบเศรษฐกิจพอเพียง ค่ะก็เลยเข้าไปปรึกษาอาจารย์อาจารย์บอกอ๋อถ้าอยู่นครนายกอยู่ใกล้ๆกับศูนย์ของอาจารย์ปัญญาให้แวะมาหาอาจารย์ปัญญาได้เลยมาปรึกษาอาจารย์ค่ะค่ะก็เลย ได้เข้าไปคุยกับอาจารย์นั่นคือจุดเริ่มต้นค่ะ ค่ะ
แม้จะเพิ่งเริ่มต้นปรับพื้นที่ให้เป็นไปตามศาสตร์พระราชา โคกหนองนาโมเดล จากนี้ไปคือการปลูกต้นไม้ใส่รายละเอียดของพืชต่างๆ เพื่อสร้างทรัพยากรในพื้นที่ ให้มีอยู่มีกิน มีใช้มีแบ่งปัน ตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงสอนไว้นั่นเอง
เริ่มต้นจากรักในหลวงก่อนนะคะแล้วก็ ศรัทธาในสิ่งที่ในหลวงทำแล้วก็ทรงทำให้เห็น ในในใน การใช้ชีวิตอย่างพอเพียงแล้วก็สามารถอยู่ได้ ด้วยตัวเราเองโดยไม่พึ่งพา สิ่งภายนอกมากนัก คือถ้าสมมติว่าเราเราคิดว่าเรา ทานข้าวมื้อหนึ่งก็ไม่มากเรา สามารถที่จะหาอะไรในพื้นที่ของเราเองได้ทานผักทาน ผลไม้ที่เราปลูกเองในที่ของเราวันหนึ่งเราก็ทานประมาณสองมื้อไม่เกินสามมื้อซึ่งแบบมื้อหนึ่งก็นิดเดียวนิดเดียวจริงๆเราทำแค่นี้เนี่ยมากเกินกว่าที่ความจำเป็นความต้องการที่เราใช้ในแต่ละวันด้วยซ้ำไปค่ะก็คิดว่าเราสามารถอยู่ได้
พวกพี่ๆเขาก็จะพาพวกเราเดิน ความจริงไม่ต้องให้พวกพี่ๆเดินเดี๋ยวพวกเราอนุบาลพาเดินเนาะได้ไหมคะเนี่ย อ้าวได้เดี๋ยวพยักหน้าพวกเขาเคยมาแล้ว
จากอดีตผู้จัดการธกสที่ลุ่มหลงไปกับอบายมุขแต่สามารถพลิกชีวิตได้ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า และกล้าลาออกจากงานที่มีความมั่นคงมาบุกเบิกพื้นที่นาโล่งสภาพดินเปรี้ยวด้วยศาสตร์พระราชาจนกระทั่งเกิดความอุดมสมบูรณ์เป็นแหล่งศึกษาดูงานเพื่อเผยแพร่แนวคิดของในหลวงรัชกาลที่เก้าได้อย่างน่าภาคภูมิใจครับ
เพราะเปลี่ยนแปลงชีวิตเปลี่ยนแปลงตนเนี่ยตามแนวคิดในหลวงก็คิดแต่ว่าจะเอาแนวคิดในหลวงไปใช้กับคนทั่วไปไง ก็ก็คิดดูแล้วกันว่าแค่เอาความคิดในหลวงไปไปแนะนำให้คนทำตามในหลวงอันนี้มันก็ก็เป็นความสุขแล้ว แล้วมาทำงานอยู่ในที่ดินพระเจ้าอยู่หัวคิดดูว่ามันจะสุขขนาดไหนเพราะตอนนั้นเราตั้งเป้าว่าเราถูกเปลี่ยนชีวิตเพราะในหลวง งั้นเราจะเอาแนวคิดในหลวงไปเผยแพร่ได้มากที่สุดมันก็เหนือความคาดฝันคือมาเผยแพร่แนวคิดในหลวงในที่ดินในหลวงอะถ้าคนทั่วไปจะคิดยังไงอะ